สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่ๆ แบ่งโบนัสให้ สาวซึ้งน้ำใจ เป็นพนักงานซับโบนัสน้อย พี่ๆ ประจำ แบ่งโบนัสให้เป็นกำลังใจ เรียกได้ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ หลายโรงงานหลายบริษัทก็ได้มีการประกาศโบนัส เพื่อเป็นของขวัญและขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน แม้จะมีบางบริษัทที่ไม่ได้โบนัส แต่ก็มีสวัสดิการทดแทน หรือบางคนก็เป็นพนักงานซับที่ไม่ได้บรรจุเป็นพนักงานประจำทำให้ไม่ได้รับโบนัส แต่เรื่องราวนี้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ซึ้งๆ หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวของตนเอง และเพื่อนๆที่เป็นพนักงานซับซึ่งจะได้โบนัสน้อย แต่ทว่ามีพี่ๆที่บรรจุเป็นพนักงานประจำซึ่งได้รับโบนัสเยอะกว่า แบ่งเงินมาให้พวกเธอกับเพื่อนเป็นกำลังใจ เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้ว ต่างชื่นชมและซาบซึ้งในน้ำใจไปตามๆกัน ซึ่งสาวรายนี้ได้โพสต์ข้อความว่าเรากับเพื่อนอีก ห้าหก คนยังเป็นพนักงานซับอยู่ ได้โบนัสน้อย พี่ๆประจำใจดี ให้โบนัสคนละเล็กละน้อยทุกปีเลย ขอบคุณมากๆค่ะ แฮชแท็ก สาวโรงงาน แฮชแท็ก อมตะนครชลบุรี แฮชแท็ก อมตะซิตี้ชลบุรี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ